ท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราอยู่ในวัดภูทอกนะครับ จังหวัดบึงกาฬ วันนี้เป็นวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ วัดภูทอกเป็นวัดวิปัสสนานะครับอันนี้เป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์บ้านภูทอกนะครับ มี ชั้นวาง ชั้นที่ขึ้นไปถึงสูงๆที่ท่านทำเป็นเจดีย์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นด้วยบันไดไม้ความสูงอยู่7ชั้น ส่วนที่เรามานี่เป็นส่วนที่เป็น โถงกลางของห้องพิพิธภัณฑ์นะครับ
สบายดีแกไม่ค่อยอยากไปไหนดอกแกเฝ้าบ้าน ถ้าแกมาพี่ก็ไม่ต้องมา
จะถ่ายที่ไหนถ่ายข้างนอกเหรอ
ตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วแต่จะถ่าย
รอบๆก็จะมีรูปของ บรรพ กษัตริย์นะครับ ของเมืองไทย ข้างนอกก็จะเป็นสระน้ำนะครับ
ไม่ใช่
จะเป็นสระน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นทางที่ขึ้นภูเขานะครับ อันนี้ส่วนที่อยู่บนภูเขานะฮะ7ชั้น เป็นบันไดวนนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เดินรอบๆภูเขา ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ พิพิธภัณฑ์นะครับ เดินรอบๆวัดนะครับ เป็นโต๊ะไม้แกะสลัก รูปต่างๆนะครับ เป็นซุ้มเห็ดนะครับ ข้างล่างมีปลาเยอะเลยนะครับ เป็นปลาคราฟครับ นั่นถือเขาที่พวกเราไปเดินขึ้นกัน
ขึ้นข้างบนไหม
ครับขึ้นข้างบน
เดี๋ยวไป